ครับ
พรุ่งนี้วันเกิดใครครับ
วันนี้วันเกิดน้องวันที่สิบสามสิงหา
เหรอครับ เราเตรียมทำอะไรกันอยู่ครับ
แกะเป่าเออ
เตรียมพ็อปวันเกิด เราจะสูบลมนะ ดูสิ มีรูปอะไรบ้าง
เทเลยเด้อ
เทเลยครับ ให้เจ้าของวันเกิดสูบลมเองเลยเอ้ย ว้าว ลูกโป่งเป็นยังไง เป็นยังไง เตรียมงานนะ พรุ่งนี้วันเกิดน้องกวิน โอ้โห ลูกโป่งเยอะมาก รูปอะไรบ้างเนี่ย สีดำก็มี ไหนสีดำนู่นนู่น
ไหน
นู่นครับ นั่นไง สีดำ กี่ขวบนะ เปิดออกมาดูที่สีดำอ่ะ พรุ่งนี้จะกี่ขวบแล้วนะ <laughs> เอาเปิดดู เปิดดู เลขอะไร โห มีรถด้วย เดี๋ยวขอเวลาน้องกวินสูบลมก่อนนะ จะเฉลยว่าพรุ่งนี้น้องกวินกี่ขวบแล้ว เลยเจ้าของวันเกิดทำเองเลย เอาไป <laughs> ทำได้ไหมเนี่ย <laughs> ฟ้าไม่ว่าง แม่สาย อ่า <laughs> ปุด
ไม่กินได้แล้ว
ปุดเถอะ เหมือนตดเลย ได้ไหมเนี่ย โอ้ยได้มาหนึ่งปุด อ้าว หายไปแล้ว
โอ้ย มันทำ
ได้แล้วหนึ่งอันทุกคน เอาเลย สูบหนึ่ง ว้าว ว้าว อุ้ยแรงเยอะลูกนี้สูบได้ เฮ้ย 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 เริ่มโตแล้ว เริ่มขยายใหญ่แล้ว ว้าว ลูกนี้น้องกวินทำได้
เอาแค่นี้
แค่นี้เหรอ <laughs> มันเล็กนะ เร็วๆรีบสูบ เดี๋ยวลมมันออก สีส้มนะจ๊ะ หลายสีหลายลูกมาก เอา
ไม่อยู่ไหนอ่ะ
เป่าใหม่อีกแล้ว สูบใหม่จ้า เอาสูบเลย โอ้ ลูกนี้น่าจะสำเร็จแล้วล่ะทุกคน จับไว้แน่นๆครับ คืนนี้จะเสร็จกี่ทุ่ม <laughs> หรือจะถึงเช้าวันเกิดพรุ่งนี้เลย เอาจับไว้ โอ้ได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวแม่มันให้ จับไว้จับไว้ลูก น้องสูบลมแล้ว เจ้าของวันเกิดเหนื่อย
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ว้า
ว้าวสุขสันต์วันเกิดครับ
วตบมือ ถือไว้ ถือไว้ ถือไว้ครับ
ครับครับ
อืม
ไม่อยากกินเทียนอ่ะ
เอ้ยกินเทียนได้ไงล่ะลูก
โอ้ย กินเทียนไม่ได้ สุขสันต์วันเกิดครับน้องกวิน อายุครบหกขวบแล้ว
อืม กี่ขวบแล้วครับ
หกเรื่อง
หกขวบแล้วเหรอครับนี่ของขวัญจากตาป้อม นี่
นี่เพื่อนบ้านที่น่าร
ขอบคุณครับ ขอบคุณครั
กัว้า
บ เดี๋ยวเข้าไปคุยกับกันตาป้อมนะครับโอ้ของขวัญทุกปีเลย
ว ได้ของขวัญด้วย ว้าว เป็นอะไรนะ เดี๋ยวเราค่อยแกะดูกัน
ของป้าให้น้องมีอะไรคืออะไรครับ
ว้า ว
เบยอุ้ยเบเบด
ว้าว
ว้า
ยกกล่องเลย
ว อุ้ย
สุดยอดโอ
เยอะมากให้แม่ด้วยอุ้ย
้ เยอะมาก
หน้าของตาป้อมเนี่ย
มาลุ้นกันเลย
ไหนดูดิไหนดูดิ
มันลุ้นกันเล
โอ้
ย ลุ้นพร้อมๆกับทุกคนเลย
คืออะไรนะตาป้อมให้อะไรนะปีนี้
อืม
เยอะเลย
ให้ตั้งแต่เมื่อวานก่อนวันเกิดวันหนึ่ง น้องกวินเกือบอดใจไม่ไหว <laughs> เกือบแกะก่อนแล้ว <laughs> ป้อมยายเหมียว
เฮ้ย
อะไรนะ
เฮ้ย
อะไรนะ
อะไรเนี่ย
รถอีกแล้ว
รถอีกแล้วเนี่ยเนี่ยเป็นรถนะครับ
ว้าว
อื
รถสปอร์ตเหรอ
ม
เท
นี่เป็นรถอะไรโอ้ยเรซซิ่งนี่
่ มีราวตากผ้าข้างหลังด้วย <laughs> ใช่ไหมน้องกวินไหน
ซีดีฟ
ราวตากผ้าอยู่ข้างหลัง
ชี้ นี่นี่ลาตาผ้าเนี่ยชี้ให้แม่ดูอืม
ว้าว สีอะไรนะ
มันจะเป็นสีอะไรเนี่ยดูกันนะ
อยากเป็นถ้าเป็นแบบนี้นี่ดีเลย
อืม
ความเร็ว
ทายสิ สีอะไรครับเดาสิ
สีอะไรดีนะ
น้องกวินเดาสิครับ
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันน้องไม่อยากเดาอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอาลองเดาลองเดาสีเหลืองสีเขียวสีแดงสีน้ำเงิน
เราไม่อยากเดา
แดง
เอาสีแดงเหรอ
น้ำเงินน้ำเงิน
น้ำเงินเหรออืม
ฟ้าฟ้า
อืมอืมอืมสีอะไรนะ
สีอะไร สีอะไร สีดำแน่เลย
อุ้ยอุ้ยสีเขียวออกเขียวเขียวเทาเทาหน่อยนึงนี่ไงนี่ไง
สีเขียวโอ้เทา ว้าว
มันจะเป็นสีตัวนี้สีเขียวตัวนี้โอ
เป็นสีเขียวแบบนี้
้ อ่าฮะติดตรงนี้เป็นอะไรนะโอ้
ครับครับ ว้าว
มันมีอันนี้คืออะไร
รีโมท
รีโมทบังคับอืมสวยงามมีตัวรถมาให้อ่าน่าจะเจ็ดแบตอยู่ข้างในอ๋อมีอะไรนี่ล้ออะไรโอ
ว้าว ว้
ว้าว
้
าว
มียางอะไรด้วยอันนี้อะไรเนี่ย
รถใหม่ป้ายแดงเลย น้องกวินได้รถแล้ว
มีกรวยด้วยอ๋อมีถังนะมีกรวยด้วย
<laughs>
แล้วก็ให้ซิ่งแล้ว
อืม
ไอซิ่งเหรอไอซิ่งชนกลวยได้ไหม
อ๋อ
ใช่ครับ
อันนี้ก็มี
เอ้า
แล้วก็
คู่มีคู่มือ
ซิ่งจนกลวยเหรอ
ชิงชิง
อันนี้ที่ชาร์จ
ซิ่งจนกลัวจนบิดบิดแบบนี้เลย
อืม
อืมไม่ได้สิ
อันนี้เดี๋ยวค่อยแกะมาทำดูนะครับโอเคนี่เป็นของป้าให้มาอืมเป็นเบเบดมาค่อยแกะดูโอ้มันเป็นกล่องเหรอค่อยๆแกะตรงมาดันมา
ว้าว กี่อันเนี่ย
ค่อยๆมันมาค่อยๆมันมาดันมาปึ๊บโอ้ติดตรงนี้ปึ๊บนั่นค่อยๆดึงไปค่อยๆดึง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  โอ้เป็นกล่องหิ้วได้ด้วยอย่างเงี้ย
โอ้โห
ว้าวมีสีอะไรบ้างนะอยู่ในนี้มีกี่อัน อ่ะเดี๋ยวดิเปิดอย่างนี้อ่ะแล้วก็เปิดนะครับ มีอะไรบ้างอยู่ในนี้ มีกี่อันเฮ้ยหนึ่งสองสามเอ้าไปไหน
เอา
เฮ้ย
อ้าวไม่ได้อะไรเลยเหรอ
ไม่ได้ นี่ไงมันอยู่ตรงนี้อุ้ยมาดูใกล้ๆเลยมีสีอะไรบ้าง
โอ้โห
นี่วางไว้วางไว้อุ้ยอันนี้อะไรสีเขียว สีฟ้าเงินสีน้ำเงินสีดำสีแดง
โอ้โห
สีเหลืองเงินสีเหลืองทองแล้วก็แดงเงินอุ้ย
โอ้เล่นคนเดียวไหวแล้วก็
มีที่อะไรนะที่ชุดที่อะไรนะเขาเรียก
ชุด ชุด
ที่ชุดอ่ะมีกี่อัน
หนึ่งสอง
มีสองอันแล้วมีอะไรเนี่ย
อันนี้บิด
บิดมีกี่อันสแปร์มา
สี่
สี่อันโอ้แล้วนี่ที่จับใช่ไหมครับ
ห้า
อ๋อ
โอ
เยอะไหม้
เย็บ
โอ้ขอบคุณป้ายังขอบคุณป้าไง
เยอะมากเลย
จับพุทธ
อื
อื
มชื่นใจ
มวาย
<laughs>
โอเค
กินเค้กกันดีกว่า
เดี๋ยวค่อยไปเล่นมากินเค้กกันดีกว่าเอาเค้กมากินเดี๋ยวนี้เก็บก่อน อืม
ว้าว
อืมยกขึ้น ดึงมาดึงออกมาก่อน
โอ้ ช็อกโกแลตเต็มเต็มมีทองด้วยน้องกวินได้ทองแท่งด้วยเหรอเนี่ย
นะ อืม ตุ๊ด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 
มีช็อกบอลด้วย
อ
ว้า
ื
ว
ม มา
อืม
อืม
อืม อืม เป็นไงเป็นไงครับ อืม
กัดคำใหญ่ๆ งงงง